ชาดกว่าด้วย เมื่อถึงคราวพินาศความคิดย่อมวิบัติ อรรถกถา มาตุโปสกคิชฌชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี ก็ในพระวิหารเชตวันมีพระภิกษุรูปหนึ่งที่แม้บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ยังกลับไปที่บ้านของตนเสมอๆ เพื่อไปดูแลมารดาที่แก่ชรามากแล้ว พระภิกษุรูปนี้จะไปตักน้ำ หุงหาอาหาร ทำความสะอาดบ้านเรือนแก่มารดาทุกวัน เมื่อเหล่าพระภิกษุรูปอื่นๆทราบดังนั้น จึงนำเรื่องนี้มาสนทนากันในโรงธรรมสภาว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย ภิกษุรูปโน้นเมื่อบวชเข้ามาในศาสนาอันจะนำตนออกจากทุกข์แล้ว ยังคงไปวุ่นวายอยู่กับกิจของคฤหัสถ์สมควรหรือไม่หนอ เมื่อพระศาสดาเสด็จมาได้ทรงสดับถ้อยคำเหล่านั้น พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การเลี้ยงดูมารดาบิดาเป็นกิจที่บัณฑิตพึงกระทำ แม้บัณฑิตในกาลก่อนก็เคยกระทำเช่นกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี ณ พื้นที่ป่าหิมพานต์อันกว้างใหญ่ไพศาลและอุดมสมบูรณ์ บริเวณภูเขาคิชกูฏมีฝูงแร้งจำนวนมากอาศัยอยู่ในละแวกเดียวกัน และในบรรดาแร้งเหล่านั้น ก็มีครอบครัวแร้งครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำเชิงเขา โดยแร้งตัวพ่อและแร้งตัวแม่นั้นแก่ง่อมและตาบอดสนิทแล้ว ก็ได้อาศัยลูกแร้งที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มหาเลี้ยง ด้วยการไปจิกเศษเนื้อต่างๆ จากซากที่พวกสัตว์นักล่าทั้งหลายกินเหลือแล้วเอามาป้อนทุกวัน เช้าวันหนึ่งพญาแร้งหนุ่มไปหากินไกลถึงดินแดนของมนุษย์ แล้วเกิดไปติดบ่วงของนายพรานเข้า ขณะที่กำลังบินโฉบลงไปจะกินน้ำในบึงที่อยู่ในป่าช้า พญาแร้งผู้มีพละกำลังมหาศาล พยายามจะดิ้นรนออกจากบ่วง แต่ดิ้นยังไงก็ดิ้นไม่หลุด ตั้งแต่เช้ายันเย็น จนอ่อนแรงและแทบขาดใจ แต่ถึงกระนั้นพญาแร้งหนุ่มก็ไม่ได้ห่วงตัวเองเลย กลับนึกเป็นห่วงพ่อแม่ที่อยู่ในถ้ำว่าป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง คงจะหิว และคงจะรอการกลับไปของตน พ่อแม่คงจะร้องเรียกหา และถ้าหากตนถูกนายพรานเอาไปฆ่า พ่อแม่ก็คงไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร คงจะรออยู่อย่างนั้น คงจะผอมโซ หมดพละกำลัง และตายอยู่ในถ้ำนั่นเอง พอตกเย็น นิริยะพราน ลูกชายของพรานผู้ทำบ่วงดักสัตว์ เดินไปเก็บสัตว์จากบ่วงต่างๆที่พ่อทำดักไว้ จนมาถึงบริเวณป่าช้า เมื่อเห็นพญาแร้งตัวใหญ่ลักษณะงามประเสริฐ ร้องโอดครวญติดอยู่บ่วง และได้ร้องเป็นภาษามนุษย์ก็แปลกใจเป็นอันมาก นิริยะพรานจึงค่อยๆเดินเข้าไปหา และถามว่า เจ้าแร้ง เจ้าโอดครวญทำไม การโอดครวญของเจ้าจะมีประโยชน์อะไรเล่า ร้องให้ตายเจ้าก็หลุดไปไม่ได้หรอก แต่ก็นั่นแหละ ข้าไม่เคยได้ยินหรือไม่เคยเห็นนกพูดภาษาคนได้เลย พญาแร้งเมื่อเห็นพรานเจ้าชีวิตมายืนอยู่ตรงหน้าก็ดีใจ รีบกล่าวว่า พรานผู้เจริญ เราเลี้ยงพ่อแม่ผู้แก่เฒ่าแล้ว อาศัยอยู่ที่ถ้ำซอกเขาในป่าหิมพานต์อันไกลโพ้น เรารู้ว่าบัดนี้เราตกอยู่ในอำนาจของท่านแล้ว แต่เราเป็นห่วงพ่อแม่ของเราเหลือเกิน ว่าท่านจะอยู่ยังไงกินยังไง นิริยพรานกล่าวตอบว่า ใครๆเขาก็พูดกันว่าแร้งสามารถมองเห็นซากศพได้ไกลถึง100 โยชน์ แต่เหตุไฉนเจ้าจึงมองไม่เห็นแค่บ่วงดักสัตว์ บ่วงที่จะทำให้เจ้าถึงแก่ความตายได้ พญาแร้งกล่าวตอบว่า พรานผู้เจริญ เมื่อใดที่ถึงคราวจะต้องตาย เมื่อใดที่ถึงความเสื่อม ไม่ว่าใครก็ตาม ต่อให้เข้าไปจนใกล้ถึงสิ่งที่จะทำให้ตายนั้นก็จะไม่รู้สึกตัว อย่างเราแม้จะเข้าใกล้ตาข่าย เข้าใกล้บ่วง เรายังประมาท ละหลวม เผลอเรอติดบ่วงของท่านจนได้ พรานผู้เจริญ เราไม่ได้ห่วงตัวเองเลย แต่เราห่วงพ่อแม่ที่แก่ง่อมทั้งยังตาบอดสนิท หากท่านจะฆ่าเรา เอาเนื้อเราไปขาย เราก็ยินดี แต่ท่านจงช่วยเลี้ยงดูพ่อแม่ของเราต่อด้วยเถิดหนา นิริยพรานเมื่อได้ยินคำอ้อนวอนดังนั้น ก็เหมือนตกอยู่ในมนต์สะกด จิตใจอ่อนยวบผิดวิสัยพราน จึงกล่าวออกมาว่า พญาแร้ง ข้าจะปล่อยเจ้ากลับไปยังถิ่นของเจ้า เจ้าจงไปเลี้ยงดูพ่อแม่ผู้แก่เฒ่า กลับไปอยู่กับเหล่าญาติๆของเจ้าเถิด ข้าอนุญาตเจ้าแล้ว ขอให้เจ้าเดินทางโดยสวัสดีและอยู่รอดปลอดภัย กล่าวจบ นิริยพรานก็เอามีดอันคมกริบตัดบ่วงให้แก่พญาแร้ง ด้วยจิตใจอันรักใคร่และอ่อนโยน ทั้งยังเอามีดนั้นเฉือนเนื้อที่ตนถือมาให้พญาแร้งอีกก้อนใหญ่ พอที่พญาแร้งจะคาบไปได้ ฝ่ายพญาแร้งเมื่อหลุดจากบ่วงได้ ก็กล่าวสรรเสริญนิริยพรานว่า พรานผู้เจริญ ขอให้ท่านมีความสุขใจที่ได้อยู่กับเหล่าญาติ เหมือนที่เราจะได้กลับไปสุขใจอยู่กับเหล่าญาติเช่นกัน แล้วพญาแร้งก็คาบเอาก้อนเนื้อที่พรานเฉือนให้นั้น บินกลับไปสู่ถ้ำเชิงเขาคิชกูฏในป่าหิมพานต์เพื่อป้อนแก่พ่อและแม่ของตน พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ก็ทรงประกาศสัจธรรมทั้งหลาย เมื่อจบสัจธรรม พระภิกษุผู้เลี้ยงดูมารดานั้นก็ได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล นิริยพรานในครั้งนั้นได้มาเป็นพระฉันนะเถระในบัดนี้ พ่อแม่แร้งได้มาเป็นพุทธบิดาและพุทธมารดา ส่วนพญาแร้งได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า